วันก่อนเราเพิ่งคุยเรื่อง Bitcoin ถึง 50,000 เหรียญถึง 55,000 ล่าสุด 57,000 แล้วนะคะ ดูเหมือนว่าจะแรงฉุดไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่นะคะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะการซื้อขาย Bitcoin เนี่ยนะคะ ราคาก็ขยับขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ ไปแต่ 57,000 ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ ต่อ BTC เดี๋ยวไปดูราคาล่าสุดกันสักหน่อยว่าเป็นอย่างไรค่ะ ราคาก็พุ่งต่อเนื่องนะคะ ไปอยู่ 57,400 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ถือว่าเป็นการปรับขึ้นมา 2 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะคะ หลังจากที่ราคานั้นก็ถือว่าปรับตัวจากหลายปัจจัยบวกที่รุมเร้าค่ะ ก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมคะ ก็คือมีเรื่องของโซรอสเนี่ยแหละค่ะ ที่มีรายงานนะคะว่ากองทุนของโซรอสเข้าไปซื้อ Bitcoin ในช่วงที่ผ่านมา นั่นถือว่าเป็นจุดประกายสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้ราคา Bitcoin พุ่งไปแตะ 50,000 เหรียญ แล้วก็ระหว่างทางนะคะ ก็มีอีกปัจจัยบวกหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจพาวเวลนะคะ ประธานเฟดเองที่ออกมาระบุชัดเจนนะคะว่าสหรัฐไม่ได้แบน Cryptocurrency แล้วก็ไม่ได้แบน Bitcoin แต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้สั่งห้ามการซื้อขายด้วยนะคะ ในขณะที่มีการอนุมัติกองทุน ETF Bitcoin Futures ของคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.สหรัฐอยู่ด้วย ขณะที่มีมชิบะอินุเองนะคะ ก็กลายเป็นกระแสไวรัลแข่งกับ Dogecoin ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บวกกับอีกหลายเรื่องทีเดียวค่ะ NFT นะคะ มูลค่าเทรด NFT เนี่ยไตรมาสล่าสุดพุ่งไปแตะกว่า 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ US Bank ก็เปิดให้บริการดูแล Bitcoin เรียบร้อย AMC Entertainment นะคะ ก็เปิดบริการรับชำระเงินด้วย Dogecoin ส่วนวุฒิสมาชิกสหรัฐเนี่ยก็ควักเงินซื้อ Bitcoin มูลค่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนโจไบเดนก็เตรียมออกคำสั่งผู้บริหารเพื่อดูแลคริปโตโดยเฉพาะนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่รวมๆกันแล้วเนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นปัจจัยบวกให้กับ Bitcoin อย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะ แม้ว่า Bitcoin จะปรับตัวสูงขึ้นไป แต่ในหนึ่งนะคะก็มีคนเห็นต่างเสมอนะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะโลกของการลงทุนนะคะ ย่อมมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ไม่ว่าจะกับสินทรัพย์เดิมหรือกับสินทรัพย์ใหม่นะคะ อย่างล่าสุดค่ะทางด้านของเจมี่ไดมอนด์นะคะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารของทาง JP Morgan Chase Co นะคะ ซึ่งเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐเองค่ะ ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของเขาที่มีต่อ Cryptocurrency นะคะ ในระหว่างการประชุมออนไลน์กับทางสถาบันการเงินระหว่างประเทศนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ โดยทางด้านของเจมี่ไดมอนด์บอกนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเขามองนะคะว่ายังไงก็ตาม Cryptocurrency เนี่ยจะต้องมีหน่วยงานรัฐเข้าไปกำกับดูแลอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะคะ และให้เหตุผลว่าที่ต้องเข้าไปกำกับดูแลก็เพื่อป้องกันปัญหาการฟอกเงิน และเพื่อวัตถุประสงค์ตามกฎระเบียบนะคะ หรือว่าเป็น Bank Secrecy Act นั่นเองเพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บภาษีด้วย และมุมมองส่วนตัวเขาใช้คำนี้เลยนะคะ เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเหรียญที่ worthless นะคะ ก็คือไร้ค่า และรู้สึกว่าเหมือนกับคนเราเนี่ยทำไมไม่ควรสูบบุหรี่ก็คือเปรียบ Bitcoin เหมือนกับบุหรี่เลยนะคะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเข้ามายุ่งกับพวกเรานี่คือมุมมองของเจมี่ไดมอนด์นะคะแต่อย่างไรก็ตามจริงๆถ้าย้อนกลับไปดูนะคะแม้ส่วนตัวเขาจะไม่เห็นด้วยแต่ด้วยความต้องการของลูกค้านะคะทาง JP Morgan Chase & Co เนี่ยเขาเปิดให้บริการนะคะกับนักลงทุนนะกันที่มีกระเป๋าหนักหน่อยแล้วก็เข้าใจหรือว่าเป็น sophisticated investor คือมีความเข้าใจผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนหน่อยนะคะโดยเขาเนี่ยให้ที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยนะคะของทาง JP Morgan เนี่ยสามารถที่จะรับคำสั่งซื้อขายจากลูกค้าในสกุล Cryptocurrency ได้ 5 รายการและหนึ่งในนั้นก็คือ Bitcoin นั่นเองนะคะซึ่งหลายคนก็ถามว่าอ้าวไหนคุณไม่เห็นด้วยแล้วทำไมเปิดให้บริการกับลูกค้านะคะทางเจมี่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าของทาง JP Morgan มีวุฒิภาวะเพียงพอและเห็นต่างออกไปดังนั้นถ้าลูกค้าต้องการซื้อขาย Bitcoin แม้จะไม่สามารถกำกับดูแลได้แต่ว่าสิ่งที่ JP Morgan จะทำก็คือเปิดทางให้ลูกค้าเข้าถึงสกุลเงินดิจิทัลโดยชอบด้วยกฎหมายและโปร่งใสที่สุดนะคะจริงๆก็ถือว่าให้ความสำคัญกับลูกค้านะคะในการที่จะลงทุนตามสินทรัพย์ที่แม้เขาจะเห็นต่างก็ตามแต่ว่าก็ให้บริการกับเฉพาะกลุ่มที่สามารถรับความเสี่ยงได้นั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ